มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ ยี่สิบหก ครับ เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี ผู้นำรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นไลท์เวทครับพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์คริสเตียนลี เดอะวอริเออร์แชมป์โลกชาวสิงคโปร์อเมริกันครับป้องกันแชมป์โลกกับอาลีแบกลาซูรอฟนักสู้ตุรกี ผลการแข่งขันจบลงในแบบที่แฟนๆมวยหลายๆคนครับอาจจะเซ็งเป็ดกันเล็กน้อยเพราะในขณะที่เกมครับดำเนินจนมาถึงปลายยกที่สองในขณะที่ทั้งคู่ครับกำลังแลกอาวุธกันแบบสนุกลาซูรอฟครับกลับพลาดท่าโดนนิ้วของคริสเตียนลีจิ้มเข้าตาซ้ายแบบไม่ได้ตั้งใจหลังจากนั้นครับแพทย์สนามพยายามเช็คดูอาการอย่างละเอียดแล้วลาซูรอฟครับไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับเฮิร์บดีนตัดสินใจยุติการแข่งขันแล้วประกาศให้มวยคู่นี้ไม่มีการตัดสินเนื่องจากนักกีฬาครับไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้ นับเป็นการกลับมาชกหรือกลับมาต่อสู้ครับในรอบสองปีของคริสเตียนลีที่หายไปนานครับเพราะว่าสูญเสียน้องสาวไปแบบไม่มีวันกลับน่าเสียดายครับที่ผลการแข่งขันในไฟนี้จบลงแบบไม่มีการตัดสินซึ่งก็ทำเอาเจ้าของตำแหน่งที่ถึงแม้จะป้องกันแชมป์ไว้ได้ก็จริงครับแต่ก็คงจะไม่อยากให้เกมจบแบบนี้ออกอาการเซ็งอย่างเห็นได้ชัดแต่ดูจากฟอร์มการชกของคริสเตียนลีก็ต้องยอมรับว่าแม้จะหายไปนานก็จริงครับแต่ก็ยังออกอาวุธได้อย่างไม่ติดขัดแฟนๆมวยเองก็มองว่าถ้าลาซูลอฟครับหายดีแล้วการให้ทั้งคู่โคจรมาเจอกันอีกครั้งก็น่าจะทำให้นักมวยทั้งคู่รวมถึงแฟนๆมวยได้หายคาใจกันอีกครั้ง คู่รองในรายการครับกติกา muaythai รุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ก้องธรณีสอสมหมายเจอกับนักรบแฟร์แท็กรองแชมป์โลกอันดับที่สี่ในรุ่นฟลายเวท เกมการชกดุเดือดครับตั้งแต่ยกแรกเมื่อนักรบครับเป็นฝ่ายเดินหน้าไล่บทตั้งแต่ระฆังดังแต่ก้องธรณีครับกลับอาศัยหมัดซ้ายที่แม่นยำกระแทกเอาจนกระทั่งนักรบครับออกอาการทรุดอยู่หลายหนยกที่สองนักรบมาพลาดท่าครับโดนกดหล่นนับแปดนักรบที่ตระหนักดีว่าเป็นรองตัดสินใจดับเครื่องชนครับเดินไวมากกว่าเดิมออกอาวุธเยอะกว่าเดิมเรียกว่ามีลุ้นและน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวยกที่สามยกสุดท้ายครับนักรบออกมาเร่งเครื่องแบบไม่ลดละเน้นไปที่การเตะขาและทำท่าจะได้ลุ้นอีกกระทอกก่อนที่ก้องธรณีครับจะยิงหมัดจนทรุดตามมาด้วยพายุแข้งซ้ายเบรกเกมทำได้อย่างดีเยี่ยมครบสามยกครับก้องธรณีชนะคะแนนแบบขาดลอยแต่เกมเนี่ยโคตรดุเดือดเลยทีเดียว แฟนๆในโลกโซเชียลครับค่อนข้างที่จะถูกใจกับมวยคู่นี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะก้องธรณีครับที่แฟนๆมวยมองว่านี่คืออนาคตแชมเปี้ยนชัดๆจังหวะการออกหมัดซ้ายนี่แม่นยำเด็ดขาดรวมถึงข้างซ้ายที่ออกได้หนักแรงทรงประสิทธิภาพส่วนนักรบครับแม้ว่าในไฟนี้จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ก็สู้ได้อย่างยอดเยี่ยมความพยายามเป็นเลิศน่าเสียดายครับที่เจ้าตัวเองไม่ถูกโฉลกกับมวยซ้าย ซึ่งถ้าแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับชกให้รัดกุมอีกสักนิดหน่อยนะครับนักรบก็น่าจะเป็นนักชกที่พร้อมจะเอาชนะได้ทุกคนในรุ่นไฟเวทหลังเกมการชกครับก้องธรณีให้สัมภาษณ์โดยชื่นชมนักรบครับที่มีท่าทรหดดีเยี่ยมในไฟนี้ตนเองก็เจ็บมือซ้ายครับตั้งแต่ยกแรกแต่อาศัยว่ากัดฟันออกหมัดไปตามสัญชาตญาณครับจนกระทั่งได้นับและเจ้าตัวก็คาดหวังว่าผลงานในไฟนี้ครับน่าจะเปิดโอกาสให้เขาได้มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์โลกในพิกัดรุ่นไฟเวทได้สักทีนะครับ ต่อกันด้วยคู่นี้ครับ muaythai รุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับทองพูน พี เค แสนชัย muaythai ยิมครับโคจรมาเจอกับแดเนียลวิลเลียมเจ้าของฉายามินิทีนักชกออสเตรเลียเชื้อสายไทยครับในไฟนี้ครับทองพูนชกในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมครับเน้นการใช้จังหวะสองดักสัตว์แข้งยิงหมัดสุดท้ายครับมาสำลิดผลในยกที่สองด้วยการทิ่มเอาจอมชนแก้วอย่างวิลเลียมครับลนนับแปด สามนับซ้อนๆทองพูนครับกลับมาแจ้งเกิดได้สำเร็จครับด้วยการเอาชนะน็อกในยกที่สองด้วยเวลาหนึ่งนาทีสิบวินาที สองไฟหลังที่ผ่านมาครับถ้าเราท่องโลกโซเชียลก็จะเห็นสารพัดคำตำหนิด่าทอทองพูนแบบเสียหายแต่กลับกันครับในวันนี้โลกในอินเทอร์เน็ตแทบจะยกให้ทองพูนทั้งหมดครับนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้าเราสร้างผลงานได้ดีมากพอครับก็ย่อมจะเปลี่ยนจากคำตำหนิกลายเป็นคำชมได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืนในไฟนี้ครับทองพูนเล่าให้เราฟังว่าเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการฟิตซ้อมใหม่หมดครับในชีวิตไม่เคยฟิตซ้อมในรูปแบบมวยฝีมือก็เพิ่งมาซ้อมในไฟนี้แหละครับส่วนโบนัสครับก็มีโครงการจะไปสร้างบ้านให้กับคุณแม่ครับเพื่อจะเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ก็ถือว่าเป็นการสมหวังกันไปนะครับในวันนี้ คู่ต่อมาครับเป็นการป้องกันแชมป์โลก grappling ครับหรือปล้ำจับบล็อกในรุ่นอะตอมเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ เมซ่าบาสโตสแชมป์โลกชาวบราซิลครับย้ำแค้นครับเอาชนะคะแนนสาวอเมริกันแดเนียลเคลลี่แบบเป็นเอกฉันท์ คู่ต่อมาครับเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นไฟเวทครับลิสแม็กลาเรนนักสู้ชาวออสเตรเลียครับชนะคะแนนจาเล็กบูธพญาลิงอเมริกันครับเจ้าของแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ เฉพาะกาลในรุ่นสตรอเวทไปด้วยคะแนนแบบไม่เป็นเอกฉันท์ muaythai แคชเวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ปอนด์อีเลียสมามูดีจากแอลจีเรียครับยกแรกโดนหมัดจนย่อนะครับก่อนจะเป็นฝ่ายไล่ถลุงเข่าจนแดนิสบูริสนักชกชาวบอสเนียครับหันลีหันขวางครับก่อนมามูดี้ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกในยกที่สามด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีเหลืออีกสองวิจะหมดยกแล้วนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไฟเวทไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับยูยะวากามาสึครับชนะคะแนนจินเบิร์ตนาคาทานีนักสู้อเมริกันไปแบบเป็นเอกฉันท์นะครับ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเฟเธอร์เวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ ชามิดกาซานอฟจากรัสเซีย ชนะคะแนนฮาริสอาเมียนักสู้ตุรกีไปแบบเป็นเอกฉันท์ กติกา grappling ปล้ำจับล็อกในรุ่นไลท์เวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์โคอาเบตชนะ submission ชินยะอาโอกิด้วยท่า heel hook ในยกแรกด้วยเวลา สอง นาที ยี่สิบห้า วินาที คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์โจนาธานดิเบลล่าอดีตแชมป์โลกชาวแคนาดาเชื้อสายอิตาลีครับตอนเอาชนะคะแนนลุยโบเทโตนักชกโปรตุเกสไปแบบเป็นเอกฉันท์และขาดลอย และคู่ครับ grappling กติกาปล้ำจับล็อกในรุ่นไลท์เวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์แดนเตลีออนจากแคนาดา ชนะ submission บูโน่พุชชีจากบราซิลโดยท่า triangle choke เพียงแค่ยกแรกด้วยเวลา สอง นาที หนึ่ง วินาที และนี่ครับคือทั้งหมดในเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ ยี่สิบหก ครับ ในรายการนี้ครับมีคู่ไหนครับชกได้สนุกดุเดือดหรือถูกใจแฟนๆมวยครับ ฝากแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ และถ้าชอบในทุกคอนเทนต์ของเราครับ มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ฝากกดติดตามพวกเราด้วยครับ เราอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม สวัสดีครับ